มาพี่น้องมา ปุ้ย แจ่วฮ้อนพี่น้องเอ้ย ช่องนี้นะครับ เป็นช่องของทีมงานประธานฮ่าง ปาติโท เขาเรียกอย่างก็แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อน
ต้องมีแนวเย็นๆ รองลงไป โอ้ย บางๆ ก่อนพี่น้องเอ้ย หนาบ่ได้ อื้อหือ เอ้า โอ้ย มึงนี่ กินโบกเดียวนี่ก็ไปละ แจ่วฮ้อนพี่น้องเอ้ย เอ้า บ่ต้องอีหยังมากมาย มื้อมื้อฮือ ทีเด็ดเด้อพี่น้องเอ้ย ลุ้นกันฝันเอาเด้อ ติดตามช่องนี้ไว้ อาจจะได้ทีเด็ด ขูดเอานำกกมะม่วงนี่แหละพี่น้องเอ้ย หากินนำความฝันของมื้อนี้ฮะ คนเราอยู่ได้เพราะความหวัง เอ้า เป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตกำลังทำงานอยู่นะครับ ไผเฮ็ดงานโรงงาน ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้อง เอ้า